คนเรามันดังแล้วเนี่ย <coughs> ดังแล้วก็อย่าไปลืม ว่าเรามาจากไหนนี่สำคัญ นะครับอย่าไปลืมว่าเรามาจากไหน สมัยก่อนเรายากจนตอนนี้รวยแล้วเรากลายเป็นเชฟดัง จัดรายการโอ้โหแต่ละคลิปคนดู3 ล้าน5 ล้าน10 ล้าน รายได้เดือนละเป็นล้าน นะครับนะคำพูดคำจาเราก็เปลี่ยนไปสมัยเราไม่ดังก็พูดอย่างหนึ่งพอดังก็พูดจา จองหอง นะครับ นะครับหลายคนก็เลยไปตั้งข้อสังเกตว่า เชฟคนนี้ได้มีพฤติกรรมในการลืมตัวหรือเปล่านะครับผมก็เข้าไปดูนะครับนะความจริงเขาก็คอนเทนต์ก็สนุกดีนะอันนี้เราต้องยอมรับความจริงสนุกดีแปลกดี นะสับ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 โยนกระทะทิ้ง <coughs> นะครับมันก็เป็นลักษณะการทำคอนเทนต์มันก็น่าสนใจสนุกสนานนะแต่ตอนหลังเนี่ย พอแกดังมากขึ้นแล้ว <coughs> คนก็เลยบอกว่าแกลืมตัวหรือเปล่าลืมตัวหมายถึงลืมที่มาของตัวเองหรือเปล่าเห็นตอนนี้ทัวร์ลง พูดจา ยะโสโอหังใครตัดคลิปกูไป นะมีการสาปแช่งเลยนะขออย่าให้ มีความสุขความเจริญอะไรทำนองนั้นที่ผมเข้าไปดูนะ จริงเท็จยังไงก็ไม่รู้เห็นก็ตัดคลิปกันเต็มไปหมด มีการสาปแช่งนะใครตัดคลิปกูไปนะ ไอ้พวกนี้เป็นพวกที่ไม่มีสมองโอ้โห นะครับบอกว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกที่ไม่มีสมองคือพูดง่ายๆว่า เหมือนกับว่ากูนี่มีสมองอยู่คนเดียวไอ้พวกนั้นไม่มี มันสมองตัดคลิปกูไป ได้ยอดวิวยอดไลค์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับก็มีการสาปแช่งว่าไม่ให้ เจริญก้าวหน้าในชีวิต นะครับคำพูดคำจาก็เริ่มแรงแล้วเพราะว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะอย่างของผมเนี่ยคนตัดคลิปไปบานเนี่ย เยอะแยะตามช่องตามต่างๆเนี่ยตัดคลิปพี่เดไปเยอะแยะ นะตัดคลิปไปนำเสนอไม่เท่าไหร่ตัดคลิปไปด่าเนี่ย นะครับของผมเนี่ยทั้งตัดคลิปไปนำเสนอก็มีตัดคลิปไปด่าก็มีนะ <coughs> ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยไปสาปแช่งอะไรใครเพราะไม่รู้จะเป็นไงในเมื่อเราเป็นบุคคลสาธารณะคนก็เข้ามาดูเข้ามาชมบ้างเข้ามาด่าบ้างอันไหนด่าก็ลบทิ้งไป ลูกน้องก็มีเยอะแยะมากมายก็คอยลบแอดมินก็มีตั้งหลายคนลบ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 ไปเข้าชมก็เอาไว้ด่าก็ลบออกไปเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเรา เราเป็นเจ้าของช่องส่วน ใครจะเอาคลิปเราไปทำอะไรยังไงต่างๆเนี่ย ถ้าเราไม่เสียหายก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้เสียหายก็ไม่เคยฟ้องร้องอะไรใครเพราะไม่รู้จะฟ้องไปทำไมมันไม่ได้ประโยชน์ <coughs> อยู่ในโซเชียลเนี่ย นะครับเราอยากแสดงความคิดเห็นอะไรเราก็แสดงไปเหมือนเชฟคนเนี้ย นะครับใครเขาจะเอาคลิปอะไรก็ไปด่าไปสาปไปแช่งเขาอันนี้มันก็ อาจจะไม่ค่อยถูกต้อง นะครับเพราะเรารวยเราดังแล้วเราก็ต้องปล่อยคนอื่นรวยดังบ้างแค่นั้นเอง นะแล้วก็ถูกพูดถึงอ่ะ ดังมากก็พูดถึงมากผมก็ <coughs> เหมือนกันก็เป็นคนดังที่ถูกพูดถึงมาก พูดถึงในทางที่ดีไม่ดีเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความจริงได้ก็ฝากเชฟนะ <coughs> ฝากว่าต้องยอมรับความจริง ใครก็จะตัดคลิปไปอะไรก็ปล่อยเข้าไปถ้าเราไม่เสียหายนะไปด่าไปสาปแช่งก็ไม่ถูกต้องไปด่าเขาไม่มีสมองไม่มีวิธีการคิดคอนเทนต์อะไรต่างๆไม่ดี ดูไม่เหมาะสม <coughs> ไปซื้อโทรศัพท์มือถือซัมซุงนะครับก็บอกว่าตัวเองติดเครดิตบูโร นะก็ไปทำคลิปทำอะไรก็ ไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้บริหารซัมซุงมันจะเกี่ยวอะไรล่ะ เองจะไปซื้อโทรศัพท์เขาเขาขายโทรศัพท์ และเองบอกเองติดเครดิตบูโรเองกู้ไม่ผ่านมันจะเกี่ยวอะไรกับผู้บริหารซัมซุงเขาขายโทรศัพท์ เขาไม่ใช่เครดิตบูโร และเองจะไปแบบวิพากษ์วิจารณ์ผู้บริหารซัมซุงให้แก้ปัญหาให้เอง มันใช่เรื่องหรือเปล่า นะมันก็ทำให้เขาเสียหายเนี่ยไปพาดพิงเขา นะครับจริงๆมันคือการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะในลักษณะบิดเบือน นะโดยทุจริตโดยหลอกลวงเนี่ยทำให้ซัมซุงเขาเสียหายนะระวังก็จะฟ้องกันนะ เป็นการหมิ่นประมาทด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ อยู่ดีๆไปซื้อโทรศัพท์เขาแล้วเหมือนกับว่า กูเนี่ยใช้โทรศัพท์มานานแล้วนะเนี่ยแล้วเนี่ยมีปัญหาเนี่ยกูผ่อนไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยแล้วทำไมทำมากลายเป็นไม่ใช่เรื่องจริงไปทำคอนเทนต์เขา นะครับเดี๋ยวคนก็เข้าใจผิดไอ้ซัมซุงนี่มีปัญหากับผู้บริโภคหรือเปล่าใครจะซื้อเนี่ยติดเครดิตบูโรกู้ไม่ผ่านอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดอะไรของเขาเนี่ยระวังจะเป็นการนำเข้าข้อมูลเท็จ นะโดนพรบคอมโดนคดีหมิ่นประมาทก็จะเรียกค่าเสียหาย นะครับแล้วทำไปทำมากลายเป็นไม่ใช่เรื่องจริงสุดท้ายกลายเป็นว่า คุณไปซื้อเงินสด เนี่ยไปซื้อเงินสด แต่คุณไปทำคอนเทนต์ว่าคุณจะผ่อน ซึ่งมันก็แบบคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าการนำเข้าข้อมูลอะไรของคุณเนี่ยมันเป็นความเท็จหรือเปล่า ลองนะอันนี้เขาตั้งข้อสังเกตกันนะแล้วก็มีพรรคพวกคุณก็ร่วมกันทำคอนเทนต์ นะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ซัมซุงก็เสียหายนะเดี๋ยวระวังนะ <coughs> เขาจะฟ้องจะร้องนะที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เคยเป็นทนายให้ มือถือซัมซุงมาก่อนนานนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้ว นะครับนะตอนนี้ผมก็เป็นให้ยี่ห้ออื่น นะ ระวังก็จะฟ้องร้องเอานะครับก็เสียหายนะครับแล้วก็ไอ้คนที่เอาไปโพสต์ไปอะไรก็บอกเห็นบอกได้ยอดวิวยอดไลค์ตั้ง 3-4 ล้าน นะครับนะก็ได้เงินได้ทองไปบนความเสียหายของ เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาระวังก็จะฟ้องสัก100 ล้านจะมีเงินจ่ายหรือเปล่า เพราะนั้นก็ฝาก ทำอะไรก็ อย่าไปคึกคะนองอะนะครับนะ เห็นนักข่าวส่งมาเขาบอกพี่เดลองวิจารณ์หน่อยนี่ได้เราวิจารณ์แบบในทางสร้างสรรค์ว่าระวัง <coughs> จะทำคอนเทนต์อะไรอย่าไปพาดพิงซัมซุงอะไรเขาแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณแต่งขึ้นมาทำคอนเทนต์แล้วคุณก็ไม่ได้ไปผ่อนด้วย ติดเครดิตบูโรหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วคุณก็ไปว่าไปอะไรเขาก็เสียหายนะครับหลายเรื่องหลายราวครับแล้วตอนนี้ไปดูตามเพจ นะ ตามเพจอีซงอีซออะไรอ่ะ อีซอขยี้ข่าวขยี้อะไรเนี่ย นะครับเห็นเขาบอกว่าอะไรไปขุดกันใหญ่เลย นะ ขุดกันใหญ่นะฮะ นะครับว่า ตกลงแล้ว นะครับ ว่าเชฟคนนี้เป็นเชฟจริงหรือเปล่า นะครับเป็นเชฟจริงหรือเปล่าเชฟคนนี้ หรือว่าเป็นพ่อครัว หรือว่าเป็นบุคคลที่ทำงานอยู่ในครัวเอาแล้วฮะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วทุกวันนี้คุณมาไลฟ์สดทุกวันทุกวันทำคอนเทนต์เนี่ย นะสมมุติไม่ใช่คุณไม่ใช่เชฟนะ ไม่ได้อยู่โรงแรมดังไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรต่างๆเนี่ย แล้วเวลาที่คุณไลฟ์สดมันจะกลายเป็นการนำข้อมูลเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์สมมุติว่าไม่ใช่เรื่องจริงผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเห็นในเพจอีซอเขามี นะครับมันใช่เรื่องจริงไหม ก็ขออนุญาตนำข้อมูลจากเพจอีซอมาเขาว่ามีเชฟคนดังเนี่ย นะบอกทำงานที่พัทยา ญี่ปุ่น อะไรอะเกาหลีอะเขาก็ไปตรวจสอบภาพเฮ้ยภาพมันภาพเดียวกันนี่วะบางอันก็อยู่ในประเทศไทยนะบางอันก็อะไรยังไงเนี่ยในเวลาเดียวกันภาพเดียวกันทำไมอยู่หลายประเทศระวังนะครับ ระวังครับพี่น้องครับ นะ ตามที่อีซอเข้ามาโพสต์มาอะไรต่างเนี่ยสมมุติว่ามันกลายเป็นว่านำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มันจะติดคุกติดตารางกันนะ ติดคุกติดตารางนะครับนำข้อมูลเท็จเนี่ย5 ปีนะโดยทุจริตโดยหลอกลวงนำเข้าข้อมูลเท็จข้อมูล บิดเบือน นะครับสมมุตินะผมตั้งข้อสังเกตนะดูเนื้อหาจากอีซอเนี่ยแต่ว่าผมเอามาให้ความรู้นะไม่ได้เกี่ยวกับเชฟคนนี้ คือสมมุติว่ามัน ในแง่กฎหมายสมมุติว่ามันเป็นเรื่องโกหกหมดเลย อะไรอะไรแม่งก็กลายเป็นเรื่องโกหกเนี่ย และนำเข้าข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ลักษณะบิดเบือน นะเป็นเท็จเป็นปลอมโดยประการที่น่าจะทำให้ประชาชนหลงเชื่อเสียหายก็ไปดูกันไปนะไปอะไรต่างๆไปกดไลค์กดอะไรต่างๆเนี่ย ดีไม่ดีติดคุก5 ปีนะ มาตรา14ลองไปดูพรบคอม ฝากนะครับอย่าติดคุกติดตารางนะถ้าไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ ผมเคยเป็นเชฟโรงแรมดัง อ้าวเช็คไปเช็คมาอ้าวเองไม่ได้เป็นเนี่ย ผมเคยเป็นพ่อครัวอ้าวเองก็ไม่ได้เป็นอีกสรุปแล้วไม่รู้ว่าเองเป็นอะไรนะ เสียวนะ เสียวเว้ย เสียวเว้ยระวังนะ <coughs> นะครับนะเองไม่ได้เป็นเองบอกเป็นนะ เดี๋ยวทำไปทำมาจะกลายเป็นแสดงตนเป็นบุคคลอื่นไปเนี่ย นะ หนักนะ ฉ้อโกงต้องมาหรือเปล่า ฉ้อโกงประชาชนต้องมาไหมอันนี้ก็ต้องระวัง นะไม่รู้มันฟังอยู่หรือเปล่า เนี่ยเราให้ความรู้รายการเราเป็นรายการกฎหมายให้ความรู้ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของเขาไปเรามีตำรับตำรามาด้วย ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ พ่นน้ำลายอะไรไม่ใช่ พี่น้องประชาชนว่าไงในสิ่งที่ พี่เดพูดเนี่ย นะมีภาพเดียวกันอันนี้อยู่เกาหลีอันนี้ญี่ปุ่นอันนี้พัทยาชิบหายแล้วว่าชิบหายแล้ว ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็พรบคอมนะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยไซเบอร์นะปิดได้นะ ตำรวจไซเบอร์นี่สั่งปิดเลยนะเดี๋ยวเถอะ นะครับถ้าทางภาคอีสานนี่ก็ต้องเป็นอะไร ผู้การแจ้ไซเบอร์3ถ้ากรุงเทพก็ ไซเบอร์1ก็พี่อ้อนะ รองโฆษกตำรวจก็ต้องออกมาดูนะว่าเฮ้ยทำคอนเทนต์นะถ้าหลอกลวงประชาชนนำข้อมูลเท็จนะคุกตารางนะจบนะ ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ด้วย นะเราเป็นเชฟจริงหรือเปล่าถ้ามาโกหกทำให้ประชาชนหลงเชื่อนะคุกตาราง นะครับฝากไว้เมื่อก่อนนี่ก็เป็นไงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกรมสรรพากร มีรายได้เป็นล้าน นะครับโม้ออกสื่อออกอะไรต่างๆเป็นล้านถึงเวลาสรรพากรเขาไปตรวจหรือสรรพากรเขาจะเรียกเก็บภาษี ก็ไปว่าเขา ตอนผมจนๆพวกคุณอยู่ไหนตอนผมรวยๆนะพวกคุณมารีดภาษีผมก็ ไปวิพากษ์วิจารณ์สรรพากรครับสรรพากรก็มีหน้าที่เก็บภาษี คุณก็มีหน้าที่ยื่นแบบภาษีและเสียภาษีให้ถูกต้อง ผมเองเนี่ยทนายเดชาก็ต้องเสียภาษี นะครับต้องยื่นแบบต้องเสียภาษีทุกเดือนเลยนะครับนะว่าความก็ต้องเสียภาษีเป็นลูกจ้างก็ต้องเสียภาษีก็ตอนเองจนสรรพากรเขาจะมาหาเองทำไมล่ะก็เองยังมีรายได้ไม่ถึง นะครับเองต้องปรึกษาทนายบ้าง เนี่ยเชฟเนี่ย เองยังมีรายได้ไม่ถึงสรรพากรเขาจะมายุ่งกับคุณทำไมล่ะเขามีหน้าที่เก็บภาษีถ้าเงินรายได้คุณยังไม่เกินเท่าไหร่150,000ต่อปีหรือไงเนี่ย เขาก็ไม่ต้องมาหาเองไงแต่ตอนนี้เองไปโม้เนี่ยเวลาออกเองไลฟ์สดเองอะไรต่างเองบอกว่าโอ้ยเดือนละเป็นล้าน นะคุยโม้โอ้อวดมาเอ้าเฮ้ยรายได้ถึงเขาก็ต้องมาให้คุณเสียภาษี มายื่นแบบเสียภาษีมาจ่ายภาษีให้ถูกต้องมันก็เป็นหน้าที่ของกรมสรรพากร นะจะไปวิพากษ์วิจารณ์กรมสรรพากรทำไม ทุกคนมีหน้าที่เสียภาษี นะครับก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนยื่นแบบเสียภาษีและเสียภาษีให้รัฐ กรมสรรพากรจะได้เอาเงิน เหล่านี้ไปพัฒนาประเทศชาติไปสร้างถนน นะหนทาง นะครับพัฒนาประเทศ จ่ายเงินเดือนข้าราชการที่แม่งเยอะเหลือเกินทุกวันนี้ข้าราชการในประเทศไทยแม่งเต็มไปหมด นะครับเข้าใจนะ จุกรู นะ เสียงเสริงดังอะไรชัดเจนนะครับบางทีต้องดูนะครับว่าเสียงเสริงหายหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูก่อนนะทดสอบก่อน มีเสียงเสริงอะไรเปล่านะฮะ โอ้ใช้ได้ นะครับบางที นะจัดรายการไปก็ไม่ได้ดูอะไรเลยเสียงเสริงหายโดนเขาด่า เอาคลิปเขามาออกทำได้ไหม นะครับ ถ้าเขาไม่อนุญาตทำไม่ได้นะครับ ถ้าไม่อนุญาตนะถ้าอนุญาตทำได้ นะครับมันก็มีกฎหมายลิขสิทธิ์ แต่โดยทั่วไปคนดังๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสแต่โดยทั่วไปเนี่ยเอาคลิปของเขามาออกเนี่ยทำไม่ได้หรอก <coughs> นะครับ ยกเว้น <coughs> เอามานิดหน่อย นะครับแล้วก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์แต่ถ้าวิจารณ์เขาเสียหายเขาก็ฟ้องได้อันนี้คือการให้ความรู้นะครับ ชัดเจนนะครับ ทำไมข้าราชการไทยไม่กลัวกฎหมายสอนกันมาอย่างไรอันนี้ไม่ทราบ <coughs> ไม่ทราบเหมือนกันทำไมไม่กลัวนะสันทนะ นะครับอะไรเนี่ย กินหรูอยู่สบายเสียภาษีหรือเปล่าครับอันนี้ผม